CGNTV.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Living Life กับผมสมเกียรติ ลิมปนาภิรักษ์ วันนี้เราจะมาศึกษาพระธรรมของพระเจ้าในพระธรรมอพยพบทที่ 3 ข้อ 13 ถึง 22 กันครับ
อพยพบทที่ 3 ข้อ 13 ถึง 22
โมเสสทูลพระเจ้าว่าเมื่อข้าพระองค์ไปหาชนชาติอิสราเอลและบอกพวกเขาว่าพระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของท่านทั้งหลายทรงใช้ให้ข้าพเจ้ามาหาพวกท่านและพวกเขาจะถามข้าพระองค์ว่าพระองค์ทรงพระนามว่าอะไรข้าพระองค์จะตอบพวกเขาอย่างไร พระเจ้าจึงตรัสกับโมเสสว่าเราเป็นผู้ซึ่งเราเป็น แล้วพระองค์ตรัสว่าไปบอกชนชาติอิสราเอลดังนี้ว่าพระองค์ผู้ทรงพระนามว่าเราเป็นทรงใช้ข้าพเจ้ามาหาท่านทั้งหลายพระเจ้าจึงตรัสกับโมเสสอีกว่าเจ้าจงกล่าวแก่ชนชาติอิสราเอลดังนี้ว่าพระยาเวห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของพวกท่านคือพระเจ้าของอับราฮัมพระเจ้าของอิสอัคและพระเจ้าของยาโคบทรงใช้ให้ข้าพเจ้ามาหาพวกท่าน นี่เป็นนามของเราตลอดไปเป็นนิจเป็นอนุสรณ์ของเราตลอดทุกชั่วชาติพันธุ์ เจ้าจงไปรวบรวมพวกผู้ใหญ่ของอิสราเอลให้มาประชุมพร้อมกันแล้วกล่าวกับพวกเขาว่าพระยาเวห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของพวกท่านพระเจ้าของอับราฮัมของอิสอัคและของยาโคบทรงปรากฏแก่ข้าพเจ้าตรัสว่าเราเฝ้าดูเจ้าทั้งหลายแล้วและได้เห็นสิ่งที่พวกเขาได้ทำต่อพวกเจ้าในอียิปต์เราสัญญาไว้แล้วว่าเราจะพาเจ้าทั้งหลายไปให้พ้นจากความทุกข์ในอียิปต์ไปยังแผ่นดินของคนคานาอันคนฮิตไทต์คนอาโมไรต์คนเปริสซีคนฮีไวต์และคนเยบูส ไปยังแผ่นดินซึ่งมีน้ำนมและน้ำผึ้งบริบูรณ์พวกเขาจะเชื่อฟังคำของเจ้าแล้วเจ้ากับพวกผู้ใหญ่ของคนอิสราเอลจะพากันไปเข้าเฝ้ากษัตริย์อียิปต์ทูลว่า พระยาเวห์พระเจ้าของคนฮิบรูทรงปรากฏแก่พวกข้าพระบาทบัดนี้ขอได้โปรดให้พวกข้าพระบาทเดินทางไปในถิ่นทุรกันดารเป็นระยะทาง3 วันเพื่อจะถวายสัตวบูชาแด่พระยาเวห์พระเจ้าของพวกข้าพระบาทเรารู้แล้วว่ากษัตริย์อียิปต์จะไม่ยอมให้พวกเจ้าไปเว้นแต่จะถูกบังคับด้วยมืออันเข้มแข็งของเราเราจะเหยียดมือออกทำลายอียิปต์ด้วยการอัศจรรย์ทุกอย่างที่เราจะทำท่ามกลางประเทศนั้นหลังจากนั้นกษัตริย์ก็จะยอมปล่อยพวกเจ้าไป เราจะให้ประชากรเหล่านี้เป็นที่โปรดปรานของคนอียิปต์ เมื่อเจ้าทั้งหลายออกไปก็จะไม่ต้องไปมือเปล่า ให้ผู้หญิงทุกคนขอเครื่องเงินเครื่องทองและเสื้อผ้าจากเพื่อนบ้าน และจากหญิงที่อาศัยอยู่ในบ้านของเพื่อนบ้าน แล้วเอาเครื่องแต่งตัวนั้นไปแต่งให้บุตรชายบุตรหญิงของพวกเจ้า ด้วยวิธีนี้แหละ พวกเจ้าจะได้ริบเอาสิ่งของของคนอียิปต์
มีภาษิตฝรั่งเศสกล่าวว่าความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันสร้างความแข็งแรง ในขณะที่พวกเราเองกำลังเผชิญกับสิ่งแวดล้อมที่กำลังคุกคามอาจจะเจอสถานการณ์ที่ทำให้เราเองนั้นท้อแท้สิ้นหวัง อาจจะทำให้เราเองนั้นสับสนวุ่นวายและขาดกำลังใจขาดสันติสุขและบางทีบางคนกำลังเผชิญกับความยากลำบากในการใช้ชีวิตที่กำลังถาโถมเข้ามาอย่างไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัว ในพระธรรมยอห์นบทที่16ข้อ33พระเยซูตรัสกับเราว่าเราบอกเรื่องนี้กับพวกท่านเพื่อท่านจะได้มีสันติสุขในเราในโลกนี้ท่านจะประสบกับความยากลำบากแต่จงมีใจกล้าเถิดเพราะว่า เราชนะโลกแล้ว ในฐานะที่เราเป็นบุตรของพระเจ้าแล้วก็แม้ว่าเราเองจะเป็นบุตรของพระเจ้าสูงสุดก็ตาม เราเองก็ไม่ได้รับการยกเว้นในการที่ต้องเผชิญกับอุปสรรคปัญหาในการดำเนินชีวิตประจำวันเหมือนกับคนอื่นทั่วๆไป แต่ขอบพระคุณพระเจ้าพระองค์เองทรงมอบชัยชนะต่ออุปสรรคปัญหาทั้งหลายให้แก่พวกเราผ่านทางชัยชนะของพระเยซูคริสต์จากพระธรรมของพระเจ้าในวันนี้ในพระธรรมอพยพบทที่3ข้อ13ถึง22ข้อสำคัญอยู่ที่ข้อที่16เจ้าจงไปรวบรวมผู้ใหญ่ของอิสราเอลให้มาประชุมพร้อมกันแล้วกล่าวกับพวกเขาว่าพระยาเวห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของพวกท่าน พระเจ้าของอับราฮัมอิสอัคและยาโคบทรงปรากฏแก่ข้าพเจ้าตรัสว่า เราเฝ้าดูเจ้าทั้งหลายแล้ว และได้เห็นสิ่งที่พวกเขาได้ทำต่อพวกเจ้าในอียิปต์ จากข้อสำคัญนี้นะครับทำให้พวกเราพบว่าเราจำเป็นต้องร่วมมือกันในการเผชิญอุปสรรคปัญหา โดยมีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางพี่น้องที่รักครับเมื่อเวลาต้องเผชิญกับเรื่องยากๆเราจะต้องจำเป็นที่จะต้องมีโอกาสได้ร่วมมือกับพี่น้องคนอื่นๆในการที่จะต้องฝ่าฟันแล้วก็ช่วยเหลือกันในการเผชิญอุปสรรคปัญหา คำถามก็คือว่าและเราเองจะร่วมมือกันในการเผชิญอุปสรรคปัญหาโดยมีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางได้อย่างไรก็มีเงื่อนไขหรือเคล็ดลับอยู่3ประการด้วยกันนะครับที่ทำให้เราเองนั้นจะร่วมกันต่อสู้ต่อความยากลำบากอย่างผู้มีชัยชนะ ประการแรกเลย เราต้องหนุนใจกันและกันในข้อ16 17นะครับทำให้เราเห็นว่าการจะต่อสู้กับอุปสรรคหรือเรื่องยากๆเรื่องท้าทายเนี่ยจำเป็นที่พวกเราจะต้องหนุนใจกันและกัน เราพบว่าในข้อ16บอกว่าเจ้าจงไปรวบรวมผู้ใหญ่ของอิสราเอลให้มาประชุมพร้อมกัน จำเป็นที่พวกเราต้องออกไปให้กำลังใจ จำเป็นที่เราเองต้องออกไปหาพี่น้องของเราที่เขากำลังเผชิญกับความยากลำบากทุกข์ใจในการส่งต่อพลังใจให้แก่พวกเขา ชนชาติอิสราเอลในเวลานั้นนะครับกำลังท้อใจทุกข์ใจอยู่ในความทรมานใจและพระเจ้าสำแดงกับโมเสสและก็สั่งให้โมเสสไปหาเพื่อจะชูใจของพวกเขาให้รู้ว่าพระเจ้านั้นฟังและพระองค์เองกำลังจะช่วยเหลือเขาเพื่อทำให้เขาเองมีกำลังใจ ดังนั้นพี่น้องที่รักครับจำเป็นที่เราเองต้องมองหาคนข้างๆที่บางทีตอนนี้กำลังต้องการกำลังใจและก็หนุนใจเขาเพราะการหนุนใจคนอื่นเราเองก็จะได้รับการหนุนใจกลับมาพระเยซูตรัสเอาไว้ใช่ไหมครับว่าถ้าท่านอยากให้คนอื่นทำอะไรกับท่านจงทำสิ่งนั้นกับคนอื่นก่อน ให้เราเองหนุนใจกับพี่น้องว่าพระเจ้าเองทรงเอาพระทัยใส่กับสิ่งที่เราเองกำลังเผชิญอยู่ ในข้อ 16 บอกกับเราว่าพระเจ้าบอกว่าเราเฝ้าดูเจ้าทั้งหลายแล้วและได้เห็นสิ่งที่พวกเขากระทำกับเจ้าในอียิปต์ ดังนั้นการหนุนใจพี่น้องก็คือบอกกับเขาว่าพระเจ้าใส่ใจคุณนะดังนั้นปัญหาที่คุณกำลังเจอเนี่ยพระเจ้ารู้นะดังนั้นขอให้อดทนให้เขาเองมีความหวังใจและรอคอยการช่วยกู้จากพระเจ้า ซึ่งพระองค์เองจะมาปลดปล่อยเขาและจะนำพาเขาไปสู่พระพรในข้อ 17 บอกเลยว่าเราสัญญาไว้แล้วว่าเราจะพาเจ้าทั้งหลายไปให้พ้นจากความทุกข์และก็ในตอนปลายข้อ 17 บอกว่าไปยังแผ่นดินซึ่งมีน้ำนมและน้ำผึ้งบริบูรณ์ นั้นพี่น้องที่รักครับการหนุนใจกันและกันให้หวังใจในพระเจ้าให้รู้ว่าพระเจ้าเองเฝ้ามองดูและรับรู้สิ่งทุกข์ยากของกันและกันนั้นและหนุนใจให้รอคอยและหวังใจในพระเจ้านั้นจะทำพาให้เราเองนั้นสามารถต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาชีวิตได้ อันที่สองนั้นนะครับเราต้องร่วมกันต่อสู้ไม่เพียงแค่หนุนใจให้กำลังใจกันเท่านั้นเราจำเป็นต้องร่วมกันต่อสู้ด้วย ในข้อที่18ตอนต้นบอกว่า พวกเขาจะเชื่อฟังคำของเจ้าแล้วเจ้ากับพวกผู้ใหญ่ของอิสราเอลจะพากันไปเข้าเฝ้ากษัตริย์อียิปต์ พระคัมภีร์กำลังบอกว่าพวกเขาเองมีท่าทีในการร่วมกันต่อสู้ พวกเขาไม่ได้ส่งโมเสสไปคนเดียวหรือโมเสสก็ไม่ได้บอกให้ผู้ใหญ่คนใดคนหนึ่งไปคนเดียวแต่เขาต่างร่วมกันและยอมที่จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ในการที่จะทำอะไรก็ร่วมพลังกันในการทำแม้ว่าการไปเฝ้าฟาโรห์นั้นจะต้องเสี่ยงตายเขาก็ทุ่มเทในการที่จะไปด้วยกัน ในข้อ 20 บอกว่าเราจะเหยียดมือของเราออกทำลายอิสราเอลด้วยการอัศจรรย์ต่างๆพี่น้องที่รักครับเราอาจจะรู้สึกว่ามีเพียงมนุษย์เท่านั้นแหละที่ร่วมมือกันในการต่อสู้อุปสรรคปัญหาใช่ไหมครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราร่วมมือกันเราพบว่าพระเจ้าเองก็จะอยู่ในการร่วมมือในการจัดการและต่อสู้กับเราด้วยดูสิข้อ 20 บอกว่าเราเองจะเหยียดมือออกทำลายอียิปต์ ไม่เพียงแค่โมเสสกับผู้ใหญ่จะเข้าเฝ้าฟาโรห์และบอกสิ่งที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าให้พวกเขาออกไปนมัสการพระองค์เท่านั้นแต่พระเจ้าบอกเลยว่าเขาเองจะไม่ยอมแต่พระเจ้าเองจะสู้แทนเขาดังนั้นเมื่อต้องต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาไม่เพียงแค่เราต้องพูดหนุนใจให้กำลังใจกันเท่านั้นให้ความหวังปลุกใจกันเท่านั้นเราเองต้องลงมือในการร่วมมือกันด้วย และประการสุดท้ายเราต้องชื่นชมยินดีด้วยกันในผลสำเร็จ ในข้อ 12 นะครับเราพบว่าสิ่งที่พระคัมภีร์กำลังบอกกับเราเนาะพวกเขาเองมีความชื่นชมยินดีจากชัยชนะที่จะได้รับจากพระเจ้า ในข้อที่ 19 ถึงข้อที่ 20 นะพระคัมภีร์กำลังบอกว่าโดยพระหัตถ์อันเข้มแข็งของพระเจ้าและโดยการอัศจรรย์ทุกอย่างดังนั้นวันนี้พวกเขาเองนั้นเห็นว่าพระเจ้าเองได้ต่อสู้และพระองค์เองจะปลดปล่อยเขาด้วยฤทธานุภาพ ยิ่งไปกว่านั้นในข้อ 21 22 นะครับยังสนใจให้ชื่นชมยินดีด้วยกันจากผลลัพธ์ที่จะได้จากพระเจ้าดูสิพวกเขาเองไม่ได้เพียงแค่ออกจากอียิปต์เท่านั้นนะครับพวกเขายังจะได้อะไรด้วยยังจะได้ทรัพย์สินเงินทองได้บำเหน็จนะดังนั้นพี่น้องที่รักครับเราจำเป็นต้องต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาเพราะพวกเราเป็นบุตรของพระเจ้าบรรดาบุตรของพระเจ้าต้องต่างช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ในฐานะที่เราเป็นบุตรของพระเจ้าเราจึงจำเป็นต้องร่วมมือกันในการเผชิญอุปสรรคปัญหาและก็ต่อสู้ไปด้วยกันด้วยการหนุนใจกันและกันด้วยการร่วมมือกันต่อสู้และด้วยการชื่นชมยินดีร่วมกันในผลสำเร็จ ดังนั้นวันนี้นะครับพี่น้องที่รักหลายหากเรากำลังเผชิญกับความยากลำบากในอุปสรรคต่างๆผมอยากชวนพวกเรานะครับที่จะเลือกไปหากลุ่มคริสเตียนไปหากลุ่มเซลล์เข้ากลุ่มเซลล์ไปกลุ่มเซลล์กลุ่มแคร์และก็ร่วมกันอธิษฐานเพื่ออุปสรรคปัญหาทั้งหลายของแต่ละคน ยิ่งไปกว่านั้นอยากให้แต่ละคนในกลุ่มนั้นจะช่วยเหลือกันและกันหนุนใจกันด้วยถ้อยคำและสำแดงความรักต่อกันด้วยการช่วยเหลือจากทรัพย์สินที่เราเองมีอยู่ นี่แหละจะทำให้เราเองจะรอดพ้นอุปสรรคทั้งหลายและก็มีชัยชนะด้วยความรักที่เรามีต่อกัน ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระเจ้าพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์พระองค์เองไม่ได้ต้องออกแบบให้กับเรานั้นจะมีชัยชนะเพื่อตัวของเราเอง แต่พวกเราทั้งหลายนั้นจำเป็นต้องอยู่เพื่อกันและกันและประคับประคองช่วยเหลือกันในการที่จะต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาทั้งหลาย ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอให้พวกข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นจะมีคำหนุนใจกำลังใจจากถ้อยคำของพระเจ้าไปส่งต่อคนอื่น ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นจะร่วมมือกันในการต่อสู้อย่างคนคนเดียวกันและขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้เราจะมีโอกาสร่วมกันชื่นชมยินดีในผลสำเร็จที่พระเจ้าทรงประทานให้ จึงกราบทูลขอในนามพระเยซูเจ้าอาเมน ขอพี่น้องนะครับจะช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่อง YouTube Channel ของ CGNTV ไทยด้วยนะครับ